สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับปุ้ยอีกแล้วนะคะ วันนี้ปุ้ยจะมาบอกวิธีการย้อมสีนะคะ เนื่องจากว่า ปุ้ยเคยทำคลิปเกี่ยวกับการย้อมสีผ้ามาแล้วนะคะ แล้วก็มีคำถามมากมายเลย วันนี้ปุ้ยจะมาย้อมให้ดูอีกรอบหนึ่งนะคะ วันนี้ปุ้ยจะใช้เป็นเสื้อยืดทั้งหมดเลยนะคะ จะย้อมจากสีอื่นเป็นสีดำนะคะ เพราะว่าจะย้อมง่าย เสื้อทุกตัวของปุ้ยนะคะ จะมีรอยคราบด่างดำที่ซักไม่ออกนะคะ ถ้าเกิดว่าไม่ย้อมเป็นสีดำเพื่อกลบ รอยด่างดำเนี่ยก็จะต้องทิ้งแล้วนะคะ เพราะว่าใส่แบบนี้ไม่ได้แล้วนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูสีเลยนะคะ วันนี้ปุ้ยจะใช้เป็นสีชนิดผงแบบนี้นะคะ ปุ้ยใช้เป็นตาเรือสำเภานะคะ สีแบบนี้ก็คือสีแบบย้อมแบบร้อนนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีย้อมนะคะ เขาบอกว่าละลายสีจำนวนที่ต้องการแล้วก็เกลือ1กำมือในน้ำเดือดนะคะ จากนั้นก็ต้ม1ชั่วโมง สีเขาบอกว่าถ้าย้อมกับผ้าฝ้ายจะดีมากนะคะ แต่ที่ปุ้ยเคยย้อมกับกางเกงยีนก็เข้ากันนะคะ หรือว่าจะเป็นเสื้อยืดแบบนี้ก็ได้ค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ เริ่มจากการที่นำน้ำใส่ลงไปในภาชนะที่เราจะย้อมเลยนะคะ วันนี้ปุ้ยใช้เป็นเตาถ่านนะคะ เพราะว่าเราจะย้อมประมาณ1ชั่วโมง ก็จะประหยัด แก๊สไปได้เยอะเลยนะคะ ปุ้ยใช้น้ำทั้งหมด3ขวด ขวดขนาดนี้นะคะก็คือ 1.5 ลิตร ปุ้ยก็จะใช้น้ำทั้งหมด 4.5 ลิตรนะคะ หรือว่า 4 ลิตรครึ่ง ปุ้ยใช้เป็นกระมังสแตนเลสนะคะ ก็คือเขาจะทนความร้อนได้ดี ถ้าใคร ไม่มีกระมังสแตนเลสแบบนี้ก็สามารถหา เป็นปี๊บที่เขาขายขนมปัง หรือว่าจะเป็นปี๊บที่ใส่พวกน้ำตาลปี๊บตามร้านขายของชำอะค่ะ เขาจะมีขาย นะคะ แล้วก็ปุ้ยแม่แนะนำให้ใช้หม้อหรือว่าอุปกรณ์ที่เราทำอาหารนะคะ เพราะว่าหลังใช้ไปแล้วเนี่ยสีอาจจะเกาะติดอยู่ที่ภาชนะเป็นอันตรายต่อสุขภาพนะคะ พอใส่น้ำ ครบจำนวนแล้วนะคะ ก็ใส่เกลือป่นลงไปเลยค่ะ ปุ้ยใส่ประมาณ1ถ้วยตวงนะคะ หรือว่าประมาณ1กำมือ จากนั้นนะคะเราก็จะใส่สีที่เราเตรียมไว้เลยนะคะ ปุ้ยจะย้อมสีเสื้อทั้งหมด4ตัวนะคะ ปุ้ยก็ใส่สี4ซองนะคะ เฉลี่ยก็คือเราใส่สี1ซองต่อเสื้อ1ตัวนะคะ จะเป็นกางเกงหรือว่า เสื้อคลุม เสื้อยีนอะไรก็ช่างนะคะ ปุ้ยก็กะประมาณ1ตัวต่อ1ซองนะคะ สำหรับเพื่อนทางบ้านที่ถามปุ้ยมานะคะ ว่าย้อมผ้าทำไมต้องใส่เกลือด้วยนะคะ เกลือจะทำให้สีติดทนนานนะคะ แล้วก็สีเนี่ยจะติดดีนะคะ สำหรับสีนะคะ ปุ้ยซื้อมาจากร้านขายผ้าเมตรตามในตลาดสดทั่วไปเลยนะคะ เขาจะมีขายค่ะ หรือว่าถ้าเกิดว่าเราไม่สะดวกนะคะ ก็หาซื้อตามออนไลน์ได้เลยนะคะ ก็ใน Shopee Lazada มีขายค่ะ เขาก็จะมีหลายเกรด หลายคุณภาพ ราคาก็จะสูงต่ำไม่เท่ากันนะคะ ก็ลองไปเลือกดูค่ะ ส่วนตัวปุ้ยแล้วปุ้ยใช้ตาเรือสำเภานะคะ เพราะว่าหาซื้อง่ายนะคะ แถวบ้านปุ้ยมีขาย แล้วก็ราคาถูก สีย้อมออกมาแล้วติดดีนะคะ แล้วก็สีไม่ตกค่ะ หลังจากที่ผสมสีกับเกลือละลายดีแล้วนะคะ เราก็จะใส่เสื้อลงไปเลยนะคะ ที่เราจะย้อม ปุ้ยจะให้ดูอีกทีนะคะ อันนี้คือน่าจะเป็นยางกล้วยนะคะ ซักไม่ออกแล้วเสื้อตัวนี้ก็เป็นเสื้อตัวโปรดของปุ้ยเลยนะคะ คือใส่สบายมากค่ะ ปุ้ยก็จะใส่ลงไปเลยนะคะ เดี๋ยวจะใส่ลงไปให้ครบทุกตัวเลยค่ะ เสื้อตัวนี้น่าจะเป็นผ้าคัตตอนนะคะ ถ้าปุ้ยเดาถูกนะคะ ผ้าเสื้อยืดแบบนี้ก็จะย้อมง่ายนะคะ มีเพื่อนทางบ้านถามมานะคะว่าถ้าเป็นผ้าร่มหรือว่าเสื้อที่มีสติกเกอร์ติดนะคะ หรือว่าถ้าเป็นลายสกรีนเนี่ย ถ้าเราย้อมไปแล้วเนี่ยลายสกรีนจะเป็นสีที่เราย้อมเลยไหม ถ้าเป็นลายสกรีนแบบนูนนะคะ สีจะไม่ติดลายสกรีนค่ะ แต่ถ้าเป็นลายสกรีนที่แบบไม่นูนนะคะ ก็คือจะกลมกลืนไปกับสีเลยนะคะ ลายสกรีนจะหายไปค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราก็จะกดผ้าลงไปให้มิดแบบนี้นะคะ สีเริ่มเป็นสีดำแล้วนะคะ ดำทั่วแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะต้มไปประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ พอต้มจนครบครึ่งชั่วโมงนะคะ ปุ้ยก็จะใช้ที่คีบนะคะ กลับเสื้อเอาจากด้านล่างขึ้นมาด้านบนนะคะ เพื่อที่ให้ด้านบนเนี่ยได้ลงไปต้ม แล้วก็สีเนี่ยจะได้เสมอกันนะคะ ไม่เป็นแบบด่างๆนะคะ ก็จะทำจนครบทุกตัวเลยนะคะ จากนั้นนะคะ ปุ้ยก็จะต้มต่อไปอีกครึ่งชั่วโมง ก็จะเป็น1ชั่วโมงนะคะ ตอนนี้ก็ย้อมสีครบ1ชั่วโมงแล้วนะคะ ปุ้ยก็จะนำเสื้อนะคะไปซักเลยค่ะ โดยปุ้ยจะซักน้ำสะอาดก่อนประมาณ 2-3 น้ำนะคะ เพื่อให้น้ำสีดำๆแบบนี้หลุดออกไปนะคะ หลังจากนั้นก็จะนำมาซักด้วยน้ำผงซักฟอกค่ะ ตอนนี้สีที่ยังร้อนอยู่นะคะ ต้องใช้ที่คีบนะคะ ถ้าไม่งั้นเดี๋ยวมือจะพองได้ค่ะ อันนี้คือปุ้ยซักน้ำสะอาดมาแล้วประมาณ 2-3 ครั้งนะคะ จากนั้นก็นำมาซักด้วยน้ำผงซักฟอกเลยนะคะ ปุ้ยจะซักด้วยน้ำผงซักฟอก1ครั้งค่ะ ปุ้ยก็จะใช้มือขยี้ขยี้เขานะคะ ถ้าใคร อยากจะใส่ ลงไปปั่นในเครื่องซักผ้าก็ปั่นได้นะคะ แต่เนื่องจากว่าเสื้อของปุ้ยเนี่ยมีความบางนะคะ ปุ้ยไม่อยากที่จะไปปั่นเครื่องซักผ้านะคะ เดี๋ยวผ้าจะ ฉีกขาดได้นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวถ้าซักเสร็จแล้ว เราก็จะมาดูนะคะว่าน้ำสีดำๆเนี่ยจะเหลือเยอะไหม ถ้าน้ำสีดำๆยังเหลือเยอะอยู่นะคะ เราก็จะซักน้ำเปล่า หลายๆรอบค่ะ มีคำถามจากเพื่อนทางบ้านนะคะว่าย้อมแล้วสีจะตกไหม ก็คือว่าถ้าหลังย้อมเนี่ยเราซักหลายๆน้ำจนเราแน่ใจว่าสีไม่ตกแล้ว น้ำไม่มีสีดำแล้วเนี่ย ถ้าเราใส่แล้วนำไปซักครั้งต่อไปเนี่ยสีก็จะไม่ตกนะคะ หรือว่าถ้าอยากจะให้ชัวร์ก็ให้แยกซักประมาณ 1-2 ครั้งค่ะ ก็คืออย่างที่ปุ้ยบอกนะคะว่าจากประสบการณ์ที่ปุ้ยเคยย้อมเนี่ยสีเสื้อของปุ้ยไม่เคยตกเลยนะคะ โอเคค่ะ พอซักน้ำผงซักฟอกเสร็จแล้วนะคะ ปุ้ยก็จะนำมาซักน้ำเปล่าเลยค่ะ ปุ้ยจะซักน้ำเปล่าหลายๆครั้งนะคะ หรือว่าซักจนกว่าน้ำจะไม่เป็นสีดำนะคะ เพื่อให้เราแน่ใจว่าเสื้อของเราจะไม่ไปตกเวลาเราไปซักรวมกับเสื้อผ้าอื่นนะคะ เราก็มีคำถามจากเพื่อนทางบ้านนะคะ คือจะย้อมสีเสื้อจากสีเข้มเป็นสีอ่อนเนี่ย ย้อมได้ไหม จะย้อมติดไหมนะคะ คำตอบของปุ้ยก็คือว่าจากความเป็นไปได้นะคะ เสื้อสีเข้ม อย่างเช่นจะย้อมสีดำให้เป็นสีชมพูหรือว่าสีขาวอย่างเงี้ย ก็ย้อมไม่ติดแน่นอนนะคะ ที่ปุ้ยย้อมเป็นสีดำเพราะว่าสีอื่นเนี่ยถ้านำมาย้อมเป็นสีดำก็คือจะติดง่ายสุดแล้วนะคะ ส่วนกระโปรงนักเรียนนะคะ จะย้อมจากสีน้ำเงินเป็นสีน้ำเงินที่ดูเหมือนใหม่ หรือว่าจะเป็นสีกรม จะเป็นสีดำ ก็คือย้อมได้ค่ะ เพราะว่าสีพื้นจากสีอ่อนเนี่ยแล้วมาเป็นโทนเข้มกว่าเนี่ย ก็คือจะย้อมได้ง่ายแล้วก็ติดดีนะคะ กระโปรงเนตรนารีสีเขียว ถ้าจะนำมาย้อมให้เป็นสีเขียวเข้มกว่าเดิม เพื่อให้ดูใหม่เนี่ยก็ทำได้นะคะ แต่ปุ้ยขอสารภาพเลยนะคะ ว่าปุ้ยเคยย้อมแต่สีดำค่ะ ปุ้ยยังไม่เคยย้อมสีอื่นเลยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวซักเสร็จแล้วเราก็จะนำไปตากกันเลยค่ะ นี่นะคะ ปุ้ยก็จะตากไว้จนกว่าจะแห้งนะคะ หลังจากที่เสื้อแห้งแล้วนะคะ สีก็จะออกมาประมาณนี้ค่ะ ก็จะมีตัวสุดท้ายนะคะ จากเดิมเป็นสีชมพูนะคะ ปุ้ยย้อมออกมาได้เป็นสีเทานะคะ แต่สีตัวอื่นก็คือได้เป็นสีดำค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม อย่าลืมช่วยกดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป หากมีข้อสงสัยก็เม้นมาสอบถามใต้คลิปได้เลยนะคะ ปุ้ยจะอ่านทุกคอมเมนต์แล้วก็ตอบทุกคำถามนะคะ วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ